คือหน้าบ้านคุณปู่คือเราก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะได้มีโอกาสนะคะที่จะไปยืนอยู่หน้าบ้านมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของโลกมหาเศรษฐีคนเดียวที่รวยได้จากการลงทุนก็คือ
อืม อืม อืม
Berkshire Hathaway ใช่ไหมคะไปถึงหน้าบ้านเนี่ยต้องบอกว่าเหมือนบ้านหลังอบอุ่นหลังหนึ่ง
โอเค อืมใหญ่ไหมใหญ่ไหม
ในหมู่บ้านไม่ใหญ่เลย
อา
ถ้าคิดเป็นบ้านเราอ่ะประมาณ150 ตารางวาไม่ได้ใหญ่เลยนะคะที่สำคัญก็คือเป็นบ้านที่ไม่ได้มีการประดับอะไรวิลิศมาหราเลยนะคะถ้าได้เห็นแล้วก็ราคาที่คุณปู่ซื้อมาคือถ้าคิดเงินปัจจุบันน่ะมันราวๆ11
สมถะ อืม
ล้านบาทเองอะคือเฟิร์นถามกาดที่อยู่กับคุณปู่มา 20 ปี คือบังเอิญเฟิร์นไปเห็นรถขับออกมาพอดีแล้วเฟิร์นก็เลยถามว่าคุณปู่อยู่ในบ้านหรือเปล่า
อืมอืมอืม
แล้วก็มีคนชาติหนึ่งตะโกนมาบอกว่า ผมไม่คิดว่าคุณปู่จะอยู่ในบ้านนี้แล้วนะ
อืมอืม
ทีนี้กาดก็เลยแบบขยิกตากับเฟิร์นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วทีนี้หลังจากนั้นก็เลยเดินไปคุยกับกาดว่าถามจริง
อืม
ๆ ว่าตกลงคุณปู่ยังอยู่ในนี้หรือเปล่ายังพักอาศัยในนี้หรือเปล่าเขาบอกว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์ไม่เคยไปไหน คือยังอยู่บ้านหลังนี้มาตลอดกว่า 50 ปี
สมถะว่างั้นเถอะอาๆๆ
จริงค่ะ ก็เลยเป็นภาพที่นำมาฝากกันนะคะ